สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อมาดูกันหน่อยครับ ความมั่นคงที่คุณใฝ่ฝันคาดหวังเอาไว้ จะมาถึงแล้วนะจ๊ะ <laughs> ขอนำเสนอเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า เก้า หก เก้า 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 นะครับ เคนขอขายปี่เซียะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กับหยกอเวนจูลีนนะครับ ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะครับ รวมถึงทะเบียนรถยนต์ประมูลวอแหวนออ่าง แปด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  นะครับ ตอนนี้เคนก็นำเสนออยู่นะครับ ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะครับผม แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ เอฟ ครับ มา <coughs> มาดูกัน ความมั่นคงใดที่กำลังจะมาถึงคุณ แต่เดี๋ยวขอเช็คพลังงานคุณก่อนนะครับ หรือสิ่งที่มันกำลังจะมาถึงคุณ หรือความเป็นตัวคุณในตอนนี้ King of Pentacles <coughs> ราชาเหรียญนะครับ กษัตริย์ถือเงินนะฮะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับอนาคต มันคือความมั่นคงของคุณนะฮะ หรือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะฮะ มันเป็นเกี่ยวกับการทำมาค้าขึ้นในอนาคตที่กำลังจะมาถึง หรือตัวคุณเองเป็นนักธุรกิจนะฮะ มีความฉลาด มีไหวพริบเชิงธุรกิจอะนะฮะ ต่อให้ไม่ใช่นักธุรกิจก็จะมีชั้นเชิงนักธุรกิจในตัวนะฮะ จริงๆคนผ่านมาเจอคลิปนี้ควรทำธุรกิจนะนะฮะ เป็นไพ่ของหัวหน้านะฮะ เกี่ยวกับหัวหน้า หัวหน้าแผนก หัวหน้าโรงงาน หัวหน้าธนาคาร หรือจะต้องเป็นผู้นำนะครับ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความมั่นคงหรือความเป็นผู้นำสูงด้วยนะฮะ ไปกันต่อ มาดูกัน อันนี้อาจจะเป็นตัวคุณเนาะ คุณมีความเป็นผู้นำอะนะฮะ ต่อให้เป็นผู้หญิง ก็เป็นผู้หญิงที่มีในเรื่องของความเป็นผู้นำ มีความเป็นชายนะฮะ เป็นผู้นำสูงนั่นเอง ต่อไป Eight of Pentacles โอ้โห ตึงๆ ผมบอกเลย ถ้าช่วงนี้ใครรอเรื่องเงินอยู่นะ Eight of Pentacles นะครับ หมายถึง การเงินของคุณมันกำลังจะได้รับโอกาสบางอย่างนะฮะ ที่มันเป็นโอกาสที่ดีของคุณมากๆเลย มันเป็นเกี่ยวกับโชคลาภนะฮะ ได้ลาภลอย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเงินนะนะฮะ หรือคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเริ่มต้นในธุรกิจของคุณมันเกี่ยวกับ ถ้าเกิดคนที่ทำเกี่ยวกับอัญมณีจิวเวลรี่ หรือทำอะไรก็ได้ฮะ ที่มันเกี่ยวกับความสวยงามก็จะดี หรือเป็นเถ้าแก่ นะฮะต้องเป็นเกี่ยวกับคนที่มี บารมียิ่งโอ้โห King of Pentacles อีกอะนะฮะ มันยิ่งเหมือนว่าตัวคุณในช่วงนี้มันอาจจะดึงดูดการเงินแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดเช่นกันไปกันต่อมาดูกันว่า พลังงานของคุณในช่วงนี้มันดึงดูดสิ่งใดอีกนะครับโอ้โหอัศวินถือถ้วย <coughs> ตึงๆทั้งนั้นแต่ละใบ คุณมีโอกาสได้รับ ความหวังหรือโอกาสบางอย่างจากทางไกลนะฮะ หรือถ้าเกิดพูดในนัยยะหนึ่ง นะฮะ มันมีเกณฑ์ว่า บางคนกำลังรอข่าวดีจากทางไกล นะฮะ หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้ได้ออกเดินทางบ่อยด้วย มันเหมือนว่าช่วงนี้คุณนะฮะมันอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของเป็นคนหน้าตาดีอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นหน้าไพ่นะฮะ ให้เห็นหน้าตาเขาหน่อย นะฮะคุณเป็นคนที่มีลักษณะหน้าตาดีนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสวยนั่นแหละนะครับมีเสน่ห์ เป็นคนโรแมนติกด้วยนะฮะเป็นคนค่อนข้างโรแมนติก มันเป็นเกี่ยวกับนักรักอะนะฮะคือคือเป็นคนที่แบบ รักใครก็แบบออกแนวลุ่มหลงนิดนึง รักสวยรักงามชอบแต่งตัวนั่นเองไปกันต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใดอีกนะครับ โอ้โหเก้าเหรียญตึงมาก คุณกำลัง ได้รับเรื่องเงินแน่ๆนะครับช่วงนี้เรื่องเงินน่าจะเด่น บางคนเนี่ยกำลังรอการเงินจากทางไกลนะฮะหรือว่าการค้าการทำธุรกิจบางอย่างการดีล บางอย่างมันจะประสบความสำเร็จนะฮะ คุณเป็นคนเก่งเรื่องเงินอยู่แล้วอะ ตอนนี้เรื่องเงินของคุณเนี่ยมันเป็นเหมือน มีโอกาสแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยนะมันเป็นเงินก้อนใหญ่ครับเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนคนที่ดึงดูดเรื่องการเงินเป็นก้อนอะ คือมัน มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถด้วยนะบางคนนะ นะฮะ ถ้ามีอยากจะซื้อบ้านซื้อรถได้นะทำเป็นเล่นไปนะฮะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย พลังงานตึงเปี้ยมากนะครับผมบอกเลย จริงๆบางคนหลายๆคนเลยแหละผมว่าแทบทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคนโสดนะครับแล้วก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วด้วยนะฮะ แต่ในเวลาที่คุณไม่ได้คาดหวังนี่แหละมันจะมานะฮะ โอเค King of Pentacles Eight of Pentacles อัศวินถือถ้วยแล้วก็เก้าเหรียญนะฮะ มาเปิดต่อ สิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณ โอ้โหสิบถ้วย ตึง ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณก็คาดไม่ถึงอะนะฮะสิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณนะฮะ มันมาแบบ ทีเดียวอะนะครับ มันจะมาแบบทีเดียวด้วยบุญกุศลของคุณนะครับไม่ได้มาแบบ ไม่ใช่ว่าใครก็จะได้นะ หนึ่งการเงินสองความรักเป็นความรักที่ดีมากด้วยนะฮะ มีโอกาสแต่งงานด้วยนะครับ อยู่กันอย่างมีความสุขมีการได้อยู่ร่วมกันจนมีลูกมีเต้านะครับเป็นไพ่ความสมบูรณ์มันคือความเต็มนะครับ คือความเต็มที่เต็มแม็กนั่นเอง แบบตึงๆ นะฮะ มันคือความสุขแบบที่คุณกำลังจะได้พบอะนะฮะก็ขอให้คุณเชื่อไปกันต่อ ทำพลังงานให้ถึงนะสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานะครับชำระจิตใจให้สงบ สิ่งที่มันกำลังจะมาถึงคุณอ่ะคุณอาจจะคาดไม่ถึงแล้วดูดิสี่ไม้เท้าอีกอ่ะ โอ้โห มีโอกาสได้ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ สี่ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการได้มั่นหมายและการได้เข้ามาอยู่ด้วยกันกับคนที่คุณรักด้วยนะถ้าไม่มีคนรักเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าได้เปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้ย้ายบ้านย้ายคอนโด หรือมีโอกาสได้ซื้อที่ซื้อทาง มัน มันเป็นสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปอ่ะมันกำลังจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไปเรื่อยๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะทำธุรกิจหรือทำงานของตัวเองหรือตำแหน่งในหน้าที่การงานของคุณน่ะมันค่อนข้างจะ มีหน้ามีตาพอสมควร นะฮะ คนทำราชการก็จะมีข่าวดีนะอาจมีการเลื่อนตำแหน่งนะครับ มันเป็นโอกาสทองที่คุณกำลังจะได้นั่นแหละไปกันต่อ อีกสองใบดูซิ โอ้โห อัศวินไม้เท้า การงานคุณมันแบบมันรุดหน้ามากอะ และดูหน้าเด็กถือไม้เท้าดิแบบเออไปกันเลยนะฮะ ควบม้า มันเป็นการไปแบบรวดเร็ว เร็วมากด้วยนะครับ อืม จริงๆตัวคุณนะเป็นคนแบบลุยๆเรื่องงานอยู่แล้วนะ ยิ่งมาเจอสถานการณ์ ที่ไพ่ออก มันเหมือนจุดเปลี่ยนนะครับ จะพูดยังไงดีอะจุดเปลี่ยนในชีวิตคุณนะมันเข้ามาในจังหวะที่ใช่ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เห็นมีเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยมาทีละอย่างสองอย่าง คุณจะค่อยๆเห็นจากภายในคุณก่อน คุณจะเปลี่ยนจากใจคุณก่อน ใจคุณจะเริ่มเปลี่ยนนะฮะ มันจะเหมือนว่าสิ่งที่เคยชอบเรากลับไม่ชอบ สิ่งที่เราเคยเชื่อเรากลับเชื่อมันน้อยลง หรือเราไม่เชื่อมันเลย คนที่เรารู้จักค่อยๆทยอยหายไป คนที่ไม่ใช่นะฮะจะถูกเขี่ยออก สิ่งที่เราทำมันค่อยๆเป็นก่อเป็นกรรมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการที่คุณ ไม่รู้ตัวก่อนนะฮะ และพอมันถึงจุดหนึ่ง จุดไคลแม็กซ์เมื่อไหร่ มันจะมาแบบปึ้ม ทีเดียวเลยนะครับ มันจะเป็น feel นั้นเลย คุณเป็นผู้ที่แบบ กล้าเผชิญอะนะฮะ แล้วมันมีเกณฑ์ว่าจะได้ทำโครงการบางอย่างด้วยนะ ความคิดสร้างสรรค์คุณมันบรรเจิดอะ ดีครับดี แบนต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโอ้โหเด็กไม้เท้า ทั้งอัศวินทั้งเด็กมันเป็นการ เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ขอใช้คำนี้แล้วกัน มันเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างแท้จริงอ่ะ มันหยุดไม่ได้แล้ว ชีวิตคุณ ก่อนหน้านี้หลายๆคน นะ เจออุปสรรคมาเยอะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยากนะฮะ แต่หลังจากนี้มันเหมือนว่าชีวิตคุณมันจะค่อยๆเปลี่ยน คุณเป็นคนฉลาดมากด้วยนะครับ กระตือรือร้นด้วย แล้วเป็นคนแบบ เห็นอะไรเป็นโอกาสหมดอ่ะ มันจะมีข่าวดีมาหาคุณ มันจะมีคนนำข่าวดีมาหาคุณนะฮะ โอเค <coughs> มา ไปต่อ หลังกล้องเป็นสเต็งนะ โหตึงผมบอกเลย แต่ละใบ ดูต่อ อีกสักนิดหนึ่ง สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ เนี่ยเดี๋ยวชาลีออดออกนะครับ น่าจะเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าจริงๆนะฮะ หกไม้เท้า อ่าเดี๋ยวผมจะเร่งละ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะทำเป็นเล่นไปเป็นคนมีคนรู้จักเยอะบวกกับว่า คุณเป็นคนมีความ พอดีในตัวคุณเอง มีเหมือน ความพร้อมจากใจก่อนนะฮะคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณขาดอะ คุณรู้สึกว่าคุณมีดีพอแล้วก็ไม่ได้ดีไปกว่าใครอะแต่พอดีอะเก็ตไหมฮะ มันพอดีสำหรับคุณ นี่แหละมันคือแรงดึงดูดที่มหาศาลมากๆนะครับไปกันต่อ โหเดอะซัน ตึงมาก The Magician นั่นแหละเหมือนที่ผมเหมือนที่ผมบอกว่า ความพร้อม มันมาในเวลาที่ใช่มันเป็นผลบุญกุศลเก่าคุณด้วยบุญเก่าแล้วกันขอใช้คำว่าบุญเก่ามาถึงแล้วแล้วกันคลิปนี้นะครับ บุญเก่าของคุณ โอ้โหเนี่ยคิงวาน งานมันจะดีมากอ่ะผู้ใหญ่จับตามองอ่ะนะฮะเป็นที่จับตามองมากๆเลยโอเคมาสรุป สรุปฮะ ภายในปีนี้แหละ นะฮะผมให้เลยไม่เกิน สามสี่ เดือนเนี่ยคุณน่าจะได้อะไรที่มันแบบว่าสะพรึง แบบตึงโป๊ะ ไปกันต่อ โอ้โหความสุขอันยิ่งใหญ่นะครับ ความมั่งคั่ง เชื่อเถอะ จงเชื่อนะครับเชื่อมั่นในตัวคุณเองเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเชื่อในฝีมือและผลบุญที่คุณทำนะฮะ ต่อไป Recovery การปรับเปลี่ยน สำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบอกหาเคนได้เลยนะฮะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโย